ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
รองผู้บัญชาการสูงสุดเขมรโรหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเลร่วมกันป้องกันประเทศและซ้อมรบขณะที่กองทัพภาคที่ 2 บุกพื้นที่แล้วสร้างรั้วถาวร 6 จุดกว่า 20 กิโลเมตรจากกรณีพระกระแสรับสั่งในการสร้างรั้วชายแดนอย่างถาวรทำให้กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 ต่างมีการลงพื้นที่รีบจัดการโดยเร่งด่วนแล้วขณะที่ผู้นำทางทหารของกัมพูชาก็มีการเดินทางไปลงนามกับมาเลเซียท่ามกลางข้อสงสัยตั้งแต่แรกว่าจะร่วมมือกันเล่นงานประเทศไทยหรือไม่ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวฝ่ายไทยมีการเปิดเผยเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 โดยกองทัพภาคที่ 2 ได้มีการนำเสนอความคืบหน้าถึงกรณีดังกล่าวว่า พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่ตรวจแนวชายแดนไทยและกัมพูชาในเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีเพื่อตรวจความก้าวหน้าของการก่อสร้างหลุมหลบภัยและหลุมบุคคลภายใต้กองทุนหทัยทิพย์รวมถึงมีการติดตามแผนการสร้างกำแพงรั้วชายแดนจำนวน 6 จุดตามลำดับความเร่งด่วน แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยหน่วยงานทหารช่างที่รับผิดชอบลงพื้นที่สำรวจจุดที่อยู่ระหว่างการดำเนินการเตรียมการสร้างหลุมหลบภัยตรวจความพร้อมในด้านต่างๆรวมถึงความปลอดภัยของพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่อยู่ใกล้ชุมชนซึ่งเป็นพื้นที่ในการเสริมความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับประชาชนตามแนวชายแดนแผนการดำเนินการก่อสร้างหลุมหลบภัยขนาดรองรับ 40 คนจำนวน 10 แห่งและหลุมบุคคลคู่จำนวน 328 แห่งถูกออกแบบให้ใช้งานได้ทั้งในภารกิจปกป้องชายแดนและการหลบภัยจากสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อเกิดเหตุปะทะในส่วนของแผนการสร้างกำแพงรั้วชายแดน 6 จุดระยะทางรวมกว่า 20 กิโลเมตรนั้นแม่ทัพภาคที่ 2 ได้มีการตรวจจุดแนวพื้นที่พร้อมกำหนดลำดับความเร่งด่วนในการดำเนินการการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการติดตามการดำเนินการเพื่อให้มั่นใจว่าโครงการภายใต้กองทุนหทัยทิพย์ได้ดำเนินการอย่างโปร่งใสและเกิดผลเป็นรูปธรรมขณะที่เพจ Facebook Army Military Force ก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความรายงานความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาว่าเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมากองทัพกัมพูชาเปิดเผยว่าผู้นำทางทหารของกัมพูชามีการเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการลงนามเอกสาร TOR เสริมสร้างความร่วมมือทวิภาคีประกาศเสริมสร้างความร่วมมือในการป้องกันประเทศโดยความเห็นชอบจากกระทรวงกลาโหมและกองบัญชาการทหารสูงสุดพลเอกเมาโซพันธ์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพกัมพูชาและผู้บัญชาการทหารบกได้มีการนำคณะผู้แทนเดินทางไปเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ในระหว่างการเยือนครั้งนี้พลเอกเมาโซพันธ์ได้มีการตรวจเยี่ยมคารวะ พณท่านดาโตเสรี โมฮัมเหม็ด คาเลดนอดิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเลเซีย และได้มีการหารือทวิภาคีกับพลเอก ตันศรีดาโตเสรีมูฮัมหมัด ฮาฟิซุนดีน บินจันเทาผู้บัญชาการทหารบกมาเลเซีย รวมถึงได้มีการเยี่ยมชมกองพลน้อยทหารพิเศษพลร่มที่ 10 ของกองทัพบกมาเลเซีย ในการหารือทวิภาคีระหว่างพลเอกเมาโสพันธ์และพลเอกตันศรีดาโตเสรีมูฮัมหมัด ฮาฟิซุนดีน บินจันเทาทั้งสองฝ่าย ได้มีการบรรลุข้อตกลงร่วมกัน ลงนามในเอกสารข้อกำหนดความร่วมมือ TOR ระหว่างกองทัพบกกัมพูชาและกองทัพบกมาเลเซีย วัตถุประสงค์ของการลงนามในครั้งนี้คือเพื่อเสริมสร้างและขยายความสัมพันธ์ฉันมิตรให้แน่นแฟ้นยืดยาว และเต็มไปด้วยความไว้วางใจ เพื่อร่วมกันรักษาเสถียรภาพและสันติภาพในภูมิภาค โดยจะเน้นไปที่การแลกเปลี่ยนการฝึกอบรม และพัฒนาบุคลากร การฝึกซ้อมร่วมกัน การร่วมมือกันในด้านอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อกองทัพบกของทั้งสองประเทศ ทั้งสองฝ่ายได้มีการแสดงความยินดีต่อระดับความก้าวหน้าของความสัมพันธ์ที่มีศักยภาพในปัจจุบัน โดยถือว่าความคืบหน้านี้เป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของความสัมพันธวิภาคีในระดับกองทัพบก ซึ่งเอกสารข้อกำหนดความร่วมมือดังกล่าว จะเป็นรากฐานสำคัญในการปูทางเพื่อเสริมสร้าง และขยายกิจการความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมต่อไปในอนาคต
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด